สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของยามาฮ่าในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด 4 รุ่น ประกอบไปด้วย YZF-R1 YZF-R7 YZF-R3 และ YZF-R125 ฉลองครบรอบ 60 ปี Anniversary Edition ของทีมแข่ง Yamaha World Grand Prix ที่เริ่มลงแข่งขันครั้งแรกในปี 1961 มาถึงวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากครับ Yamaha สามารถคว้าแชมป์โลกรวมทุกรุ่นไปครองได้ถึง 511 ครั้ง เป็นแชมป์ผู้ผลิตมากถึง 37 ครั้ง มีแชมเปี้ยนผ่านมือ Yamaha มากถึง 38 คน สำหรับการแข่งขันรุ่นใหญ่สุดก็คือ World Grand Prix 500 cc Yamaha ลงแข่งครั้งแรกในปี 1973 หรือว่าปีพ.ศ. 2516 เพียงแค่ 3 ปีแรก Yamaha ก็สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในปี 1975 ด้วยฝีมือของเกียโคโม อากอสตินี ถัดมาก็คือเคนนี่โรเบิร์ตครับ คว้าแชมป์โลก 3 ปีซ้อนในปี 1978 ถึงปี 1980 จากนั้นเอ็ดดี้ลอสันก็สามารถคว้าแชมป์ให้กับ Yamaha ได้อีก 3 ปี ก็คือในปี 1984 1986 และก็ 1988 แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ของ Yamaha อีกคนหนึ่งก็คือเวเลนนี่ คว้าแชมป์มาครอง 3 ปีซ้อนในปี 1990 1991 และ 1992 และแชมป์โลกผู้โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกก็คือวาเลนติโน รอสซี่ คว้าแชมป์ให้กับ Yamaha ในปี 2004 2005 2008 และ 2009 รวมทั้งหมด 4 ปี ถัดมาก็คือฮอร์เก้ โลเรนโซครับ คว้าแชมป์ในปี 2010 2012 และปี 2015 รวมทั้งหมด 17 สมัยด้วยกัน และในปีนี้ปี 2021 ครับ ฟาบิโอ ควาตาลาโลกำลังจะคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 18 ให้กับ Yamaha เพราะว่ามีคะแนนสะสมนำอันดับที่ 1 ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของ Yamaha กับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนั้น เริ่มต้นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม ปี 1961 หรือว่าพ.ศ. 2504 ที่ฝรั่งเศสกลางปีในรุ่น 250 ซีซี กับรถแข่ง Yamaha RD 48 Yamaha ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีครับ ในปี 1964 กับรถแข่ง RD 56 คันนี้ เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 2 สูบเรียง โรตารี่ดิสวาล 50 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที ก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ถึง 2 ปีซ้อน ด้วยฝีมือของฟิลลีดในปี 1964 และปี 1965 ติดต่อกัน ส่วนรุ่น World Grand Prix 500 cc Yamaha ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น ก็สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในปี 1975 หรือว่าพศ 2518 ด้วยฝีมือของเกียโคโม อากอสตินีกับรถแข่ง YZR 500 เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 4 สูบเรียง 494 ซีซี ให้พลังสูงสุด 90 แรงม้า สังเกตดูจากภาพจะเห็นนะครับว่ามันมีความสวยงามคลาสสิกกับดีไซน์ของ full fairing หน้าที่มีความโค้งมนและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และในวาระครบรอบ 60 ปีของทีมแข่งยามาฮ่าก็ได้มีการเปิดตัวรถใหม่ทั้งหมด 4 รุ่น นี่คือ YZF-R1 สีขาวแดงกับลวดลายสติกเกอร์ในแบบ speed block ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของยามาฮ่าเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 998 ซีซี ในแบบ Cross Plane Crankshaft ให้พลังสูงสุด 200 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 112.4 นิวตันเมตร ที่ 11,500 รอบต่อนาที คันเร่งไฟฟ้าแบบ APSG พร้อมด้วยกล่อง IMU แบบ 6 แกน มาพร้อมกับระบบ YCCT และ YCCI ถัดมาก็คือ YZF-R7 Super Sport 2 สูบเรียง รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 หรือเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมา และขณะนี้ Yamaha กำลังจะมีการเปิดตัว YZF-R7 ในเมืองไทยของเรา คาดว่าเดือนตุลาคมนี้จะได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Cross Plane 2 ปริมาตรจริงอยู่ที่ 689 ซีซี ให้พลังสูงสุด 73.4 แรงม้าที่ 8,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 67 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที มาลุ้นการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราครับว่ามันจะเปิดตัวด้วยราคาเท่าไหร่ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ครับสำหรับ YZF-R 125 คันนี้เมืองไทยไม่มีขายครับ ของเราจะเป็น YZF-R 15 ที่ยุโรปนั้นจะเป็น YZF-R 125 รูปโฉมดีไซน์เหมือนกันแต่ว่าเครื่องยนต์นั้นขนาด 125 ซีซี ให้พลังสูงสุด 15 แรงม้า แต่ว่าราคาค่าตัวของมันนั้นจะแพงกว่า YZF R15 ของเมืองไทย สำหรับ YZF R3 นั้นจะเป็นสเปคเดียวกับของเมืองไทย มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ของ Full Fairing หน้าที่มีความลู่ลมมากกว่าเดิม ให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำกว่า ดังนั้นเรื่องของอัตราเร่งความเร็วในช่วงของความเร็วสูงสุดจะเพิ่มขึ้นถึง 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเทียบกับ YZF R3 รุ่นก่อนหน้า แม้ว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นจะเป็นแบบ 2 สูบเรียงชุดเดิมครับ 321 cc Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ กระบอกสูบแบบ DiASil ลูกสูบ forged อลูมิเนียมอัดขึ้นรูป ให้พลังสูงสุด 42 แรงม้าที่ 750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 29.6 นิวตันเมตร ที่ 9,000 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด 12 รู ให้พลังอัตราเร่งความเร็วสูงสุดได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเจ้า YZF-R3 คันนี้นะครับ จะไม่มีจำหน่ายในเมืองไทย มันคือสเปค และก็รูปแบบดีไซน์ที่ออกมาเพื่อขายในยุโรปเท่านั้น ซึ่งเป็นการฉลองครบรอบ 60 ปี Anniversary Edition ของทีมแข่ง Yamaha ที่จะมีสีสันลวดลายกราฟิกแบบ speed block เหมือนกันทั้ง 4 รุ่น ตลอดช่วงปีที่ผ่านมา ก็จะมีคุณผู้ชมสอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องครับว่า YZF-R3 ที่มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ว่าจะเปลี่ยนโฉมกันในปีนี้ ผมก็บอกทุกครั้งครับว่าจะไม่มีการเปลี่ยนโฉมในปีนี้อย่างแน่นอน ส่วนปีหน้าจะมีกระแสข่าวอย่างไร ติดตามกันต่อไปครับ จากประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของ Yamaha ในวาระครบรอบ 60 ปีของการแข่งขัน World Grand Prix และ MotoGP จนถึงปัจจุบันนี้เป็นการพิสูจน์และยืนยันให้เห็นครับว่า Yamaha นั้นเป็นค่ายแรกของญี่ปุ่นที่ลงแข่งขันในระดับ World Grand Prix และเป็นแชมป์ World Grand Prix 500 ซีซีค่ายแรกของญี่ปุ่น ด้วยฝีมือของเกียโคโม อากอสตินีในปี 1975 และถัดมาก็คือเคนนี่โรเบิร์ตเป็นแชมป์โลกถึง 3 ปี เอ็ดดี้ลอสันเป็นแชมป์โลกอีก 3 ปี เวเลนนี่แชมป์โลก 3 ปี ขณะที่วาเลนติโน รอสซี่เป็นแชมป์โลกถึง 4 ปี และฮอร์เก้ โลเรนโซแชมป์โลกอีก 3 ปี และมาถึงวันนี้กับนักบิดดาวรุ่งใหม่ล่าสุดของยามาฮ่าก็คือฟาบิโอ ควาตาลาโลกำลังจะคว้าแชมป์โลกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยคะแนนสะสมที่นำคู่แข่งขันรายอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับในปีนี้แชมป์โลก MotoGP จะเป็นของ Yamaha อย่างแน่นอนสำหรับสปอร์ตทุกรุ่นของ Yamaha ในเมืองไทย ตั้งแต่ YZF-R15 YZF-R3 YZF-R6 ไปจนถึง YZF-R1 ทั้ง 4 รุ่นนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ภาพลักษณ์ของรถสปอร์ต Yamaha ในเมืองไทยยังคงสูงสุดอันดับที่ 1 จากนี้ไปเราจะมารอการเปิดตัว YZF-R7 ในเมืองไทยของเราในช่วงเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ครับ